สวัสดีค่ะทุกคนพบเราต้องลองอีกครั้งแล้วนะคะ มาแล้วค่ะเพื่อนๆ น้ำทะเลหนุนอีกแล้วนะคะ วันนี้ขึ้นน้อยค่ะ ไม่ขึ้นเยอะเหมือนวันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ น้ำขึ้นท่วมสวนเต็มพื้นที่เลยค่ะ ตอนนี้น้ำกำลังจะลงแล้วนะคะ น้ำจะขึ้นแบบนี้ทุกวันเลยนะคะเพื่อนๆ ขึ้นไม่เยอะไม่ท่วมถึงถนนแต่ก็ท่วมสวนทุกวันเลยค่ะ
Wow.
วันนี้น้ำท่วมถนนพื้นที่ต่ำนะคะ ถนนที่พื้นที่สูงน้ำจะยังท่วมไม่ถึงนะคะ วันนี้น้ำขึ้นน้อยค่ะ ถนนตรงนี้พื้นที่ต่ำค่ะ น้ำได้เข้าท่วมเต็มเลยนะคะ ด้านซ้ายมือจะเป็นคลองนะคะ เชื่อมกับแม่น้ำท่าจีนค่ะ นี่นะคะ ถนนด้านบนยังแห้งอยู่ค่ะ วันนี้น้ำท่วมไม่ถึงนะคะ ส่วนกล้วยยังไม่ตายนะคะ เพราะว่าน้ำขึ้นแล้ว เดี๋ยวน้ำก็ลงค่ะ กล้วยเลยยังอยู่นะคะ เหลือแต่กล้วยแล้วค่ะ ต้นมะเขือต้นพริกตายหมดเลยค่ะ ต้นมะละกอก็ตายนะคะ แตงกวาถั่วพูตายหมดเลยค่ะ บวบก็ตายหมดแล้วค่ะ
Wow.
ตรงไหนเป็นที่ต่ำน้ำก็ยังจะขังอยู่นะคะ ยังลงไม่หมดค่ะ ยังมีน้ำขังอยู่ค่ะ ขอบพระคุณนะคะที่รับชมค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ